You are the sunshine.
เขายังไม่ทันร้องเลยป๊าป๊ามามีเป่าเค้กเสร็จ
ตัดละ
ตัดแล้ว
อ้าว มามียังไม่ได้ร้องเพลงเลยทำไมรีบตัด
ดูน่ากินมากเลยกี้อ่ะ
กี้ No, your turn.
Oh, your turn, you won.
หวังว่าจะมา
เนี่ยเนี่ย slice ตรงนี้สิ
In between นะ in between
Too big อ่ะ
In between the two cherries.
เอ่อ in between the two cherries.
แล้วก็ three, the next cherry.
มามีโบกมือให้กล้องหน่อย แฟนคลับหนูบอก Happy Birthday คุณแม่พี่กิ๊กค่ะ
นี่
Very nice.
อ่าโอเคอาจารย์
อยากร้องแล้วอ่ะ ตัดเค้กเสร็จแล้วเนี่ย
เริ่มเลยไหมร้องเลยก็ได้นะ
อ่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, birthday to you.
เพิ่งมาเขาร้องให้อยู่
เอ้าเขาก็ร้อง
Happy birthday.
มามีร้องทำไมวันเกิดมามีอ่ะ
หลายรอบหลายรอบ
วันเกิดมามีมามีร้อง
To you.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 
Happy birthday.
ระวังมือโดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัดไม่ขาด
Happy birthday.
ป้า
Happy birthday.
โหเค้กหนักมาก
พี่เอามือวางก่อนอันนี้ดีกว่าไหม
หรือจาน
เพราะว่าไม่งั้นแล้วมันไม่ถนัดนะคะ
Happy birthday มา
Very nice. Thank you. Very big.
แยกส่วนทันที
วุ่นวายมากเหมือนกัน แค่ร้องเพลง Happy Birthday ร้องกันสามสี่จังหวะตอนนี้อยู่ที่แซนบาร์ที่พัทยาค่ะ อยู่ตรงหาดจอมเทียน เมื่อกี้กว่าจะร้อง Happy Birthday ได้เนาะวุ่นวายมากเหมือนกัน กลับมานั่งกินข้าวแล้ว
First meat. No go like
ข้าวคริส
โอ้แต่
ข้าวพลอยพลอยอาหารเป็นพิษเป็นไรอ่ะ
กินปลาดิบกับซุกี้ แต่ตอนนี้ไม่รู้กินได้เพราะนี่คือครั้งแรกที่จะได้กินอาหารเนี่ย
แล้วคือพลอยพลอยไปเข้าโรงพยาบาลมาหนึ่งคืน เพราะว่าอาหารเป็นพิษ
อ่า
แล้วชีก็เพิ่งออกมา
แล้วชีก็กินอะไรไม่ได้เลยนอกจากข้าวต้ม แล้วก็ตะบะแตกแล้วเนี่ยอยากจะกินอย่างอื่นบ้าง
แต่การกินเนื้อครั้งแรกเธอกินริบเลยเหรอ
เออ
ดีเหรอ
ก็เขาบอกห้ามกินซีฟู้ดห้ามกินผัก ก็ได้แค่
กินซีฟู้ดห้ามกินผักนางก็เลยกินซี่โครงหมูอ่ะ ในส่วนของเราเรากินสลัด พี่พลอยเป็นอาหารเป็นพิษค่ะ ทุกคนไปแล้วนะ เดี๋ยวแม่ว่า ไปกินข้าวก่อน บ๊ายบาย